เลือกไม่ถูกจริงๆเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองคิดดูว่าชีวิตประจำวันเพื่อนๆได้ใช้แบบไหนมากกว่ากันก็แบบนั้นไป
แต่ถ้าใบเล็ก ยี่สิบ นิ้วอันนี้ก็คือ carry ขึ้นเครื่องได้
อันนี้คือแบกแบกขึ้นเครื่องได้เลยเอาไปไว้บนกระบาลบนบนเครื่องบินอ่ะที่มีช่องเสียบ
บานบนเครื่องบิน
แต่เขาบอกว่ารุ่นนี้ขายดี
แต่ว่าขึ้นเครื่องต้องยกเองนะอย่าไปใช้แอร์โฮสเตสยก
เขาไม่เขาให้ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้โดยสาร
ใช่ บางคนไม่รู้ไปแบบใช้แล้วไปไปไปวีนไม่ได้นะครับขึ้นเครื่องบินคุณต้องมีกำลังที่จะยกเองแต่ถ้าขา
ไปวีน เฮ้ยไหนมีหลักการนี่หว่า
เอาผมรู้เรื่องนี่พี่แต่ถ้าใครขาไม่ถึงอะไรก็บางทีเขาก็ช่วยได้อันนี้เราพูดตรงๆบางคนแบบไม่ได้สูงพอแขนไม่ถึงอ่าเหมือนส้มโอถ้าไปก็ไม่ถึงก็คือแอร์โฮสเตสหรือผู้ชายเข้ามาเขาก็ยกช่วยได้
อ่า
ก็คือขอกันดีๆบางทีก็ช่วยกัน
สจวต
เออ
ได้แต่อย่าไปวีน
ตอนแรกชื่อน้องอ้อม ไปไปมาชื่อส้มโอได้ไงไม่รู้
เออตั้งแต่ไอ้ไอ้ใครวะไอ้กามินเรียกฟางว่า
กะละมัง
กะละมังละ คือผมก็พยายามบอกอยู่ว่าไอ้ฟางมันไม่ได้ชื่อกะละมังไอ้ฟาง
ตูดตูดมันแค่เป็นกะละมัง
เออนั่นแหละแต่กามินงั้นคือเรียกฟางว่ากะละมังอืมก็เลยปล่อยไปก็ตลกดี
ใช่ก็แล้วแต่ไงว่าเขาสะดวกแบบไหน
แล้วคือผมถามด้วยนะว่าเฮ้ยยูคุณเรียกไอ้ไอ้ฟางเนี่ยว่ากะละมังหรือว่ากะเออเรียกว่า
หมีมายังหมีไปไหนมา
เรียกว่าฟางอะไรง่ายกว่ากัน มันบอกว่าฟางง่ายกว่า
ก็คนเกาหลีส่วนใหญ่ออกฟอฟันเป็นพอพานเขาจะเป็นพ่างพ่างอ่ะ
เออ
ใช่เขาเหมือน Wi-Fi เขาออกเป็น Wi-Fi Wi-Fi
เออก็เลยเรียกกะละมังแทน
หนูก็เลยบอกว่ากะละมังเลย
เออ
แต่ว่าไอ้นี่ตกฟางคือกะละมังแล้วนะใช่ไหม
ไม่พอแบบ
ว้า
ชื่อได้กระแสไงก็เลยไปเลยเออ
มาไม่ก็เราอยากใช้ชื่อจริงไงเราเริ่มจะปั้นปั้นตัวเองแล้วไง
อ่าเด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 
อ้าวหมีไม่อยู่เหรอ
หมีหมีมันหายไปจะสองอาทิตย์แล้วนะพี่
อ๋อใช่เหรอ
แต่เขาบอกว่ามันอยู่ที่บ้าน
แม่แม่เจอแล้วไม่ใช่หรอแม่เจอแล้วอยู่บ้านนู้น
คือใจหายอ่ะนึกว่าแนโกหกพี่หรือเปล่า
ผมอะ ใครโกหกอะไรผมมาเครียดอยู่ตั้งหลายวันแล้วผมก็ไม่รู้
อ้าว
จะ
จะบอกผู้คนอย่างไร
พี่แน็กจะสร้างอนุสาวรีย์อยู่แล้ว
ไม่ใช่หรือว่า
รู้ป่าวว่าผมอะจะจ้างคนมาปั้นรูปไอ้หมีตรงตรงตรงแยกนี้แล้วอะ
ขอดูไซส์ยี่สิบแปดหน่อยค่ะ
หรือมันเอาอาหารที่ฉันเอามาให้รอบที่แล้วแล้วเอาไปเลี้ยงสาวหมด
อ๋อรู้แล้วมันกินอาหารที่พี่บุ๋มมาให้ตาย พอดีเลย
ถึงว่า
เออ
กินทุกวันทุกวันอาหารเกือบจะหมดแล้วอ่ะ
เออ
ตาย
ตาย
ไม่ก็
ไม่ใช่ละ
คือแบบ ผมว่านี่ผมว่ามันกลัวไม่กล้ามาถ้ามันมาปุ๊บคือเดี๋ยวมันได้กินอีกอาหารที่พี่บุ๋มมาให้ พอ
ขอดูไซส์ยี่สิบแปด
เออ
ตอนนี้ราคาเด้งแล้วนะ
นิ้วหน่อยค่ะไซส์ยี่สิบแปดนิ้วค่ะ
ราคาเด้งมันเท่าไหร่
นี่
ราคาเด้งเป็น ยี่สิบนิ้วจะเป็นเจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาท
นั่นไงเห็นไหม
อ่ะแล้วไอ้ตัวใหญ่เนี่ย
ไม่รีบกด
ก็เด้งมาเพิ่มอีกประมาณร้อยนึงแต่ก็ยังบอก
ตัวใหญ่จะเป็นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
ขอสีสวยตัวใหญ่หน่อยด้วยอยากรู้
นี่
แต่ก็บอกว่ายังถูกอยู่ดี
สีสวยตัวใหญ่
ยังถูกอยู่ดี
นะคะยังถูกอยู่ดีในไลฟ์นี้นะ
อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
อ้วนนะ
สีนี้สวย
ขอให้ใหม่
อ้วน
อ่ะอันนี้รุ่นไหนเนี่ย
เดี๋ยวขอให้ใหม่
ออกดำด้านใช่ไหม
เออ
อันนี้ดูแบบ
อันนี้รุ่นไหนอ่ะพี่ปูไอ้ดำด้านเนี่ย
แม่ แหกตากามินบ่อย
ห้าศูนย์เอามาจากตรงไหนเอามา
ไหนดูตรงไหนตรงนี้
ดำด้านมันเหมือนมาตัวเดียวอะ
มันไม่มีในตะกร้า
เออมันไม่มีอะไม่
อ๋อมัน
เอาเหรอ
<laughs>
ดำด้านสวยอ่ะ
ดำหน้าสวยใช่ไหมพี่ผมว่า
ไม่
ราคามาอีก
สี่ล้านใจแมวเดี๋ยวเพื่อนๆเมื่อยนิ้วเอาขอโทรศัพท์หน่อย
เฮ้ย สีนี้สวย
ทีพีอร่อย
อันนี้ อันนี้สวย
สามแสนเจ็ดอีกชาตินึงเนี่ยพี่โอ้
รุ่นไหนเนี่ย
อันนี้ ทีศูนย์เจ็ดศูนย์สีฟ้าค่ะ พี่แน็กลงหน่อยดีอยากขายของ
สวยสวย
แมวแมวผมขอก่อน
ทีศูนย์กล้องอยู่ไหนทีศูนย์เจ็ด
นี่
เฮ้ย
ศูนย์ฟ้าครามสวยมาก
สีสวย
เดี๋ยวเพิ่งขอนอกเรื่องวันนี้ไอ้ผมไปกินข้าวกับสาวมา
นั่นนั่นนั่น
เออผมไปกินข้าวมาแล้วคือผมนั่งกินอยู่แล้วคือแล้วคนก็แอบถ่ายตอนกินข้าวท่าผมกำลังเงี้ย ใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง กูลังอาปากงี้เลย แม่งเอ้ยยัง
ยังหล่ออยู่ไหม
ไม่หล่อดิวันนี้
ใครเห็นส่งมาหน่อยใครเห็น
ไอ้วันนี้ไอ้เราก็นึกว่าไม่มีใครเห็นวันนี้กินข้าวท่านี้เลย
พี่พีกินหมดเลยอ่ะ
ผมอ่ากำลังว่าขอเก๊กมีใครเห็นบ้าง
กินไปครึ่งเดียวเอง นี่ของใครอ่ะเอาจริงๆข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
ใครเห็นส่งรูปมาให้ฟังหน่อย
เออ
มาให้ทุกคน
ฟังจัด happy birthday ให้
ผมเห็นเขาเห็นเขาลบไปแล้วมั้ง
ปริ้นป้ายไวนิลแปะคูบอลเลย
พี่พีกินไปครึ่งหนึ่งแล้วว่าข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
happy birthday
เออ
รู้ว่าพี่พีชชอบเลยรีบ
กำลังอ้าปากข้าวเข้าปากเลย
บอกมา
เห็นเห็น
ผมเลยบอกเดี๋ยวนี้เวลากินข้าวผมแม่งต้องงี้เลยครั้งหน้าไปเวลากินข้าวต้อง
คือเราเก๊กเผื่อเลย
เดี๋ยวต่อจากนี้ ต่อจากนี้คุณจะได้เห็นผมกินข้าวเนี้ย
เก๊กไว้เลยเก๊กเก๊ก
แล้วเวลาเวลาผมป้อนป้อนป้อนสาวแล้ว
นี่
ลองป้อนพี่พีดูได้ไหมเหมือนป้อนสาวอ่ะ
ได้
อ่ะพี่พีทมา
อ่ะ
ลอง
นี่กินไปครึ่งแล้วอ่ะ
พี่พีท
พี่พีหันมาอีกทีพี่พีจะหมดแล้วอ่ะเพลินเกิน
โอ้โห
อันนี้เป็นอาหารที่พี่พีชชอบมาก
ปัก พี่พีทชอบข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่
นี่วันนี้มันเปรี้ยวไปนิดนึงเนาะ
เออมะม่วงเปรี้ยว
มันเปรี้ยวไปนิดนึงผมต้องบอกว่าวันนี้ผมผมยังขำแต่ผมผมไม่ไม่ไม่อะไรนะคือคือแบบแบบที่ผมบอกเพื่อนๆอ่ะกินยังไงก็หล่อโอ้โหหล่ออะไรล่ะท่าผมแม่งอยู่เงี้ย เออแต่น่ารักวันนี้ผมผมประมาณว่าวันนี้ไปกินข้าวแล้วก็คือว่าประมาณว่าเขาค่อยทักทายก่อนกลับเออน่ารักแต่คือก่อนกลับก็ซัดซัด หน้าอย่างนี้เลยเออมันต้องเก๊กจริงๆนะเพื่อนผมจะพูดให้จริงๆนะว่าเดี๋ยวนี้คือเวลากินข้าวผมต้องแบบ วันนี้ลืมเก๊กไม่ต้องหนีหน้ากูหลุดงี้ไปแล้ว มาขายกระเป๋าต่อ น่ารักน่ารักขอบคุณทุกคนที่จำกันได้ทักทายกันได้
อ่ะสีนี้
มาสี่ล้านไลค์อ่ะ
สีนี้สวย
อ่ะ อุ๊ยสีนี้สวยจริง
ใช่ปะล่ะ
สวยมาก
ฟ้าคราเอ้ย เขียวคาม
ฟางลองยกไปใกล้ๆกล้องสุดๆดิไม่ไม่ฟางต้องอ้อมเสาไปเลย
ฟ้าค่ะ
เออแล้วลองยกไปดูให้เพื่อนๆได้เห็นว่าสีจริงมันประมาณไหนแล้วเพื่อนๆจะได้รู้
อันนี้สีฟ้า สีฟ้า
อ่ะ อ่ะพี่แซมโฟกัสให้หน่อย สีจริงมันอย่างนี้เลย เออโอ้โห
อันนี้เป็น ที ศูนย์เจ็ดศูนย์
แล้วก็
เฮ้ย
ว้ายตกใจ
มายังไงวะ
เออ
มายังไงวะ แม่ผมจะบอกก่อนว่าคำคำว่าคำว่ามันเนี่ยใครว่ากูก็ว่าไปเถอะแต่คือเราเป็นการเรียกกันแล้วแบบเราเรียกกันอย่างนี้หลังกล้องกันตลอดอยู่แล้วแล้วเป็นคำที่เขาก็รู้คำศัพท์รู้อยู่แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้มา
สวัสดีค่ะ
เออ ไปเอาสินสินค้าหลบก่อนให้เขาเข้ามาทักทายหน่อย
เออ
เออ ผม
สวัสดีค่ะ
เฮ้ มาอย่างไร
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
แท็กซี่ ยะ
Surprise. Yes, taxi surprise you.
โอ้โห
เก่งเนาะ
เก่งๆกำลังกำลังนินทาอยู่เลยกำลังนินทาอยู่เลย
เออ
กามินมิส
Yes, because uh, come miss you.
อ่า
อ่า
อ่ามิดยูหรือมาเช็ค <laughs> ไม่ต้องบอกก่อนว่า <laughs> เมื่อวานเมื่อวานหลายคนคือผมต้องบอกว่าความตั้งใจคือจริงๆเรากะให้เขามาพักผ่อนสองอาทิตย์ก่อน แล้วก็มาแบบว่าผมยังไม่ให้ทำงาน แต่ด้วยแบบที่แบบ we we talk แบบว่าว่า you come Thailand เนี่ยแบบ don't work two week yeah แต่ว่าคือผมเมื่อวานคือผมเห็นว่ามันนั่งนั่งนั่งอย่างเงี้ยเราก็แบบเออถ้างานไหนมาช่วยกันได้ก็เข้ามาเลย มันเป็นอะไรที่แบบว่าก็น่ารักน่ารักแล้วก็ทุกคนก็ที่คิดถึงเขาเนี่ย you you จะคายกันทำไมเนี่ยเนี่ยมัน come back แล้วเนี่ยไอ้ฟางอ่ะ เออ
Because I miss you too.
you remember ไหม you you remember ป่ะ
แหมฟางรีบเลยนะฟาง
last time you meet ฟางอ่ะ เนี่ย
จริง 너무 보고 싶다
너무 보고 싶다. 보고 싶 다.
네 네 보고 싶다
เออเออ
보고 싶다
เออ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  ไม่ฟางมาทำงานกับพี่บุ๋ม
ใช่
ก็เลยมาเจอกัน
ใช่
ครบสี่ล้านใจราคาพิเศษ
ครบสี่ล้านใจแล้ววันนี้
มาแล้วมาแล้วราคามาแล้ว
เออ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 
ปาปาปา
ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนเร็ว เร็วเร็ว
กดนะคะเดี๋ยวผม
จำนวนจำกัดนะจำนวนจำกัด
เร็วเร็วได้ไม่ถึงร้อยบ้าน
เพื่อนเพื่อนรีบกดเลยนะคะ
ที่ศูนย์ห้าศูนย์
ที ศูนย์ห้าศูนย์นะคะ ยี่สิบ นิ้วเหลือ หกร้อยสามสิบเก้า มาแล้วนะคะ ที ศูนย์ห้าศูนย์ไหนโชว์หน่อย ที ศูนย์ห้าศูนย์ เออคุยกับใครวะเนี่ยอะคุยคนเดียว
คือผมจะบอกให้นะ
ที ศูนย์ห้าศูนย์อยู่นี่อยู่นี่
feel เดิมแบบที่กูบอกอ่ะ กูเข้าใจพี่แจ๊ดแล้ว
เขาบอกว่าซี ซีที วี
ไป
หน้าแดงนะนั่นอุ้ย
เออ
จริงด้วย
ไม่ผมเนี่ยวันนั้นผมเพิ่งไลฟ์ผมเพิ่งเข้าใจ ผมเข้าใจพี่แจ๊ดแล้ว ที่พี่แจ๊ดนั่งจ้องอยู่เงี้ยตลอดเวลา เออ เข้าใจป่ะ อ้าโอเค โอ้โห เดินเป็นซี อี โอเลย โอ้โห โอ้โหอ่ะขายของต่ออย่าช็อกดิอ่ะฝากฝากไม้ด้วย
เพื่อนเพื่อน ที ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
โอ้
ที ศูนย์ห้าศูนย์
โห อ่า
ตอนนี้นะคะด้านหลังนะคะ มีการคุมพฤติกรรมอยู่ข้างหลังนะคะทุกท่าน
เฮ้
เดี๋ยวฉันจะรายงานข่าวให้ค่ะ
เฮ้ เฮ้ have you eat อ้าว no เนี่ย you กินเลยข้าวเหนียวมะม่วงเออ can can you ใช้มือจกจกกินเอาเออเออเออ you ใช้มือจกจกกินเอา
ข้าวเหนียวมะม่วงเริ่มเสร็จอีกแล้วค่ะ
เออเออเออมาขายของกันต่อฟางขอขออันที่ <laughs> กูจะพูดว่าน่ากินสุดไม่ใช่
นี่แหละอันเนี้ยแหละได้ราคาลดพิเศษเลยคูปองกำลังลด
อันนี้เลยหกร้อยหกร้อยสามสิบเก้าบาท ที ศูนย์ห้าศูนย์
พี่แซมฝากถือแบบใกล้ๆให้ให้แบบเขาเห็นผิวละเอียดละเอียดของนี่เลยว่าว่า